หนาแน่นมากจริงๆนะครับแล้วก็ผมเองเนี่ยผมคิดว่าผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้พวกเราเองเนี่ยบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ยอดนิยมกลุ่มใหม่นั่นก็คือกิฟฟารีนซูพปเดิร์มไลน์นะครับคุณหมอมั่นครับ,รบแล้วก็สิ่งที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยเรียกว่าเป็นพระเอกของงานในงานนี้เลยนั่นก็คือคืออะไรครับ <styles. S 1> ปัญจภากูตาโอขอเสียงหน่อยครั้งคืออะไรครับโอโห คุณหมอครับผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่อยู่ด้านหน้าผมนี้นะครับแล้วก็อยู่ด้านหลังโดยเฉพาะปัญจภูตะเนี่ยคือนวัตรกรรมที่เป็นไอเดียที่คุณหมอคิดขึ้นมาวันนี้พวกเราทุกคนก็เลยอยากจะให้คุณหมอได้เล่าถึงความน่าสนใจของสุดยอดสมุนไพร39ชนิดที่ชื่อปัญจภูตะวันนี้ผมจะพูดน้อยๆและผมก็จะให้คุณหมอมั่นพูดเยอะๆแล้วกันนะครับ <c oughs> เรียนเชิญคุณหมอเลยครับครับ,รบสวัสดีครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับรู้สึกพักกลับเข้ามา,อ,าอยู่ในครอบครัวนะครับนะฮะเพราะว่ากิาฟรินกับสุปอเดิมนะครับนะฮะก็มาจากเรื่องรักเง่าเดียวกันนั่นเองนะครับก็ดีใจที่จะได้มามีโอกาสมาแบ่งปันเรื่องราวกับพวกเราทุกๆุคนนะครับวันนี้เนี่ยสมุนไพรเนี่ยกงไม่ใช่จํากัดอยู่เฉพาะเป็นเรื่องของชาวบ้านอีกต่อไปนะครับพวกเราทราบไหมครับว่า องค์การนานามัยโลกเนี่ยได้มีมข้อกำนหนดชัดเจนนะครับให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับจะต้องดำเนินการภายใต้อ,องค์กรของรัฐเพื่อที่จะผลักดันการใช้สมุนไพรนะครับ,นะรบนะแล้วก็ต้องมีการผลักดันให้เกิดกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกเพิ่มขึ้นนะครับจนปัจจุบันนี้เป็นกรมที่สมบูรณ์แบบแล้วก็มีการพัฒนานำเอาสมุนไพรตำรับต่างๆเนี่ยเข้ามาเพื่อบำบัดโรคนะครับนะ มากกว่า40-50ตําับแล้วก็จะเพิ่มเป็นร้อยตำรับภายในเร็วนี้ด้วยนะครับสมุนไพรเนี่ยมันมีฤทธิ์ไม่ได้รุนแรงนะครับเราถึงต้องพยายามที่จะใช้ยาใช้สมุนไพรหลายๆชนิดนะครับในการที่จะเข้าไปช่วยป้องกันบำบัดโรคมะเร็งเราไม่อยากจะใช้ชนิดเดียวนะครับอย่างผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มน้ำสมุมสมนไพรร้0ยเนี่ยนะครับ มันจะมีสารที่มีการวิจัยแล้วว่าสามารถต้านมะเร็งป้องกันการเติบโตฆ่าเซลล์มะเร็งและป้องกันการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งได้ถึง11ชนิดด้วยกันบอกขอย้ำว่าทำไมเราต้องใช้หลายอย่างเพราะว่าการออกฤทธิ์น้อยๆเนี่ยจะทำให้มะเร็งไม่ออยือยาแต่การฆ่าแบบเฉียพลันเนี่ยเป็นการตายแบบ อึกทคุกโคลมจะทำให้มะเร็งนั้นตื่นตัวแล้วก็สร้างเกราะกำบังโดยการสร้างโปรโตีนสื่อสารทำให้ลูกหลานมันดื้อต่อยาที่เคยฆ่าแม่มันไปแต่การที่มะเร็งเนี่ยฆ่าแบบเลือดเดย็นนั่นเองครับค่อยๆฆ่าทีละน้อยไม่ทันป้องกันใช่ไหมเหพราะนั้นภรรยาทั้งหลายเอาไปใช้ได้นะครับฆ่าทีละน้อยนี่นะครับเขาจะไม่รู้ตัวนะครับ สมุนไพร3 9ชนิดเนี่ยนะครับมีที่มาที่ไปนะครับเราเริ่มต้นจากคำจำกัดความของเขาก็คือว่าเป็นพืชจริงๆแล้วมันรวมทั้งสัตว์ด้วยแต่หลักๆแล้วเนี่ยเราจะเน้นที่พืชมากกว่านะครับ,นะรบเป็นพืชที่มีคุณลักษณะพิเศษมีสรรพคุณเป็นยาถูกนํามาใช้เพื่อบําบัดโรคป้องกันรักษาโรคเรื้อรังขอเน้นว่าเรื้อรังนะครับเป็นไส้ติ่งอักเสบไม่พึงใช้สมุนไพรนะครับควรไปหาหมอเพื่อผ่าตัด แต่ถ้าเป็นโรคเรื้อรังนะครับมะเร็งเบาหวานความดันโลหิตสูงอัมรพฤกษ์อัมพมาตโรคสมองเสื่อมเข่าเสื่อมทั้งหลายโรคอัลไซเมอร์โรคพาร์ก,กินสันมือสันอะไรประมาณนี้นะครับนะครับสมุนไพรมีส่วนในการช่วยครับนะครับอันนี้เราดูครับสมุนไพรที่เรานำมานี้เนี่ยนะครับเราคัดกรองอ่านตำรานะครับทั้งตำราภาษาไทยทั้งตำราในโยุโรปนะครับตำราของอายุรเวทของอินเดียแล้วก็ตำราแพทย์แผนจีน เพราะว่าสมุนไพรที่เรานํามานั้นน่ะมีหลากหลายนะครับทั้งสมุนไพรจีนสมุนไพรอินเดียสมุนไพรไทยรวมทั้งสมุนไพรในยุโรปด้วยนะครับรวมกันแล้วเนี่ยนะครับมันถึงจะออกมาเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็น14ชนิดสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อน6ชนิดนะครับฤทธิ์เย็นกลาง6ชนิดนะครับรวมๆกันแล้วนี่ทาไมต้องมีหลากหลายก็เพราะว่าขณะที่เรามีความผิดปกตินเนี่ยเช่นคนที่กําลังตับอักเสบ จะทําให้ไตอ่อนแอไปด้วยตับอักเสบหมายถึงตับร้อนนะครับก็ต้องมีสมุนไพรยเย็นเพื่อลดการอักเสบขณะเดียวกันเนี่ยไตที่มีความเย็นก็คือความหมายก็คือไตกําลังอ่อนล้าไตกําลังอ่อนแรงก็ต้องการสารพฤกษเคมีจากสมุนไพรเนี่ยในการมาฟื้นฟูให้ไตนั้นกลับมามีพลักกาลังเหมือนเดิมนึกภาพออกนะครับดังนั้นเนี่ยเราถึงจําเป็นจะต้องมีสมุนไพรที่มีฤทธิ์ออกหลากหลายครบถ้วนนะครับ ต่อไปนะครับโรคเรื้อรังครับโรคเรื้อรังเนี่ยฟังแล้วทุกคนต้องกลัวนะครับมาขอบอกว่าต้องกลัวไว้เพราะว่ามันอยู่ใกล้ตัวมากไหมครับโรคมะเร็งวันนี้ชุกชุมไหมครับชุกชุมมากนะครับความดันโลหิตสูงครับคือระเบิดเวลานะฮะมันจะระเบิดในสมองก็เป็นอมัมพฤกษ์อัมาพาตมันไปติดตันอยู่ในหลอดเลือดหัวใจในไตนะครับนะ ในตาก็จะเกิดตาบอดเกิดโรคหัวใจทั้งหลายตามานั่นคือสิ่งที่เราจะต้องรู้ว่านี่คือโรควิถีชีวิตเกิดจากการไม่เสียสมดุลจากการกินอาหารไม่ถูกส่วนจากการได้รับมลภาวะจากน้ำจากอาหารจากการที่มีความเครียดสูงจากการที่ขาดการออกกำลังกายมันก็จะส่งผลให้เราเนี่ยเกิดโรคเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น โรคมะเร็งเบาหวานอ้วนความนารโหิตสูงโ,หโ,หโ,หโหาารคหัวใจอัมพฤกษ์อัมพาตข้อเสื่อมเข่าเสื่อมนะครับรวมทั้งโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศด้วยนะครับตำรับพิกัดต,ตรีพลาคือผลไม้ผลไม้ให้คุณสาอย่างนะครับก็คือมะขามป้อมสมอไทยสมอพิเภกนะครับทั้ง3อย่างนี้นี่นะครับเหมาะกับโรคที่เกิดขึ้นในทุกธาตุนะครับทุกธาตุก็คือทุกอวัยวะทุกฤดูการทุกอายุครับ เป็นตำรับที่ใช้ตั้งแต่โบราณทั้งไทยและอินเดียมีงานวิจัยสนับสนุนมากมายมีคุณสมบัติในการป้องกันและบำบัดโรคมะเร็งลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับหรือต้านเบาหวานนั่นเองป้องกันโรคในระบบทางเดินอาหารปกป้องตับปกป้องการติดเชื้อทั้งในช่องปากเยื่อบุลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่บำรุงประสาทคลายกางังวลปลอดภัยมากนะครับ,นะรบในโบราณก็ใช้ในเรื่องของขับพิษนะครับช่วยย่อยดูดซึมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ อันต่อมาคือพิกัดหรือตำรับจัตุพลาธิกะเพิ่มสมอเข้าไปอีกตัวหนึ่งคือสมอเทศเพิ่มสรรพคุณเข้ามานะครับนะฮะการแก้ลมพิการแก้โรคตาบํารุงธาตุบารุงร่างกายนั่นเองนะครับนะผายธาตุก็คือรู้ถ่ายรูปิดก็คือในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยระบบการขับถ่ายถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับนะฮะท้องผูกบ่อย สารพิษก็ไม่ถูกขับใช่หรือไม่ชอบไหมครับที่ไม่ถ่าย3าวันชอบปะไม่ชอบนะครับนะฮะท้องเสียบ่อยๆก็เสียแร่ธาตุเสียสารอาหารขาดสารอาหารเล็กๆที่เราไม่รู้อีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะทําให้เราเนี่ยนะครับอยู่ในระบบทางเดินอาหารที่ปลอดภัยไม่ท้องเสียไม่ท้องผูกเนี่ยจะทําให้เราสุขภาพแข็งแรงนะครับนี่ก็คือจุดเด่น อันต่อมานะครับก็คือพิกัดตรีสมอก็คือประกอบไปด้วยสมอทังสามอย่างนะครับก็คือสมอไทยสมอพิเภกแล้วก็สมอเทศนะครับแก้เยมหาบำรุงธาตุแก้ไข้คําว่าบำรุงธาตุในที่นี้ก็คือบำรุงเกี่ยวกับส่วนที่เป็นส่วนประกอบของร่างกายทั้งหลายนะครับก็จะทําให้เราสุขภาพแข็งแรงขึ้นนั่นเองอันต่อมาก็คือพิกัดตรีพิจักนะครับก็คือประกอบไปด้วยลูกผักชีล้อมลูกจันทร์การพลู สารพวกนี้เนี่ยนะครับจะมีสารที่มีการวิจัยแล้วว่าสารสำคัญอะไรบ้างและมีผลต่อร่างกายของคนเราอย่างไรบ้างนะครับนั้นสิ่งที่เรานำมาเนี่ยเป็นการประมวลเอาความรู้ของโบราณมาร่วมกับความรู้เทคโนโลยีของการแพทย์สมัยใหม่แล้วนำเอาข้อมูลทั้งหลายมาประมวลรวมกันเพื่อนำมาผลิตเป็นเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรตัวนี้ครับ จุดเด่นก็คือแก้ลมครับท้องอืดกินอาหารแล้วรู้สึกเลยว่ามันแน่นๆมันจุกเสียดมันรู้สึกมันไม่สบายท้องมันขึ้นไส้มีความสุขไหมครับนี่แหละครับเห็น <He S 2> แล้วไหมครับว่าจริงๆแล้วโรคพวกนี้เนี่ยอย่างมากเราก็กินยา่าน้าขาวใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีการศึกษาว่าการกินยาธาตุกับไม่กินเนี่ยมีผลไม่ต่างกันแต่ว่าเวลาเป็นทีไลต้องกินยาธาตุน้ําขาวใช่ไหมจริงๆแล้ว อาการพวกนี้เนี่ยก็ผีบอกนิดหน่อยก็คือว่าดีไม่ดีก็กินไปก่อนแต่จริงๆแล้วมันก็จะดีขึ้นเองแต่ว่าต้นเหตุอยู่ที่ไหนต้นเหตุของท้องอืดอยู่ที่ไหนต้นเหตุของอาการจุกเสียดอยู่ที่ไหนไม่สบายท้องอยู่ที่ไหนเพราะมันไม่สมดุล ของการขับเคลื่อนการเคลื่อนไหวของลำไส้การหลังกรดไม่สมดุลน,นะครับนะสิ่งไม่สมดุลทั้งหลายคือคําตอบของความทุกข์ทรมานของโรคร้ายต่างๆวันนี้เรากําลังจะมาทําให้ร่างกายของคนเราเนี่ยสมดุลครับเมื่อสมดุลแล้วทุกอย่างดีหมดนั่นคือคําตอบนะครับนั้นเนี่ยสมดุลดีที่สุดนะครับต่อมานะครับเราจะบอกว่าจุดเด่นเรื่องสมุนไพรที่ออกฤทธิ์กันประสานกันอย่างสมดุล ทั้งริดร้อนริดอุ่นริดเย็นและริดกลางนะครับสมุนไพรริดร้อนได้แก่เยอะแยะนะครับนะก็มีเอกสารต่อไปค่อยๆศึกษานะครับนะสามสิบเก้าอย่างมันเยอะไปมันไม่เยอะไปแต่มันอาจจะเยอะในช่วงแรกที่เรายัางไม่คุ้นเท่านั้นเองนะครับนะริดอุ่นริดเย็นริดทั้งหลายต่อไปครับเราใช้ทุกส่วนของสมุนไพรพวกเราดูนะครับตั้งแต่รากและหัว ขิงกระชายดำบัวหลวงพวกนี้เนี่ยเป็นรากและหัวต่อมาเราใช้ใบหรือหรือทั้งต้นมาด้วยกันเช่นบัวบกเตยสระแหน่หมอนและหญ้าริ้นงูและภูคราวนะครับใช้เปลือกต้นและเปลือกรากนี่ครับนี่ก็คือส่วนของสมุนไพรพวกเราทราบไหมครับว่าแต่ละส่วนมันจะมีสารแต่ละกลุ่มออกริ์ตาก,กันกันดังนั้นเนี่ยเราจะใช้ทั้งดอกทั้งต้นทั้งมเมล็ดทั้งทั้งราก ทั้งเปลือกรวมกันหมดทุกอย่างในที่นี้เนี่ยมีครบทั้งสิ้นนะครับจากนั้นเนี่ยมีครบรถครับรถของสมุนไพรไทยเนี่ยมีทั้งหมด9อย่างแต่รถที่เราไม่นำมาคือรถเบื่อเมาไม่เอาใช่ไหมครับชอบไหมครับ <laughs> รสในที่นี้เนี่ยหนึ่งรถอาจจะประกอบไปด้วยสารสำคัญสิบอย่างดังนั้นเนี่ยเรามีรถทั้งหมดเนี่ย รสด้วยกันครับตั้งแต่รสฝาดรสหวานรสผมรสเผ็ดร้อนรสมันรสหอมเย็นรสเค็มและรสเปรี้ยวมีครบหมดลองวิเคราะห์ดูนะครับดื่มแล้วลองวิเคราะห์ดูว่ามันครบทุกรสหรือเปล่านะครับเผ็ดร้อนอาจจะน้อยนิดนึงเพราะว่าเราเกรงว่าถ้าเผ็ดร้อนมากไปก็จะมีปัญหาเรื่องของการดื่มใช่ไหม โอเคดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีรสหวานแน่นอนเปรี้ยวแน่นอนขมแน่นอนเฟื่อนแน่นอนอีกเยอะแยะนะครับทั้งหมด8รสเรามาดูว่ารสเหล่านี้เนี่ยรสขมแก้น้ําดีบำรุงโลหิตนะครับมีตัวยาพวกแอนคาลอยเป็นหลักนะครับมีทิศทางเป็นเภสัชวิทยานะครับรสพวกนี้ได้แก่บัวบกเตยหอมเก๊กฮวยสมอไทยพวกนี้เคี้ยวแล้วจะขมขมนะครับอันต่อมาครับก็คือรสหวานครับทำให้ชุ่มชื่นบำรุงกำลังแก้ท้องอ่อนเพลีย นะครับมักจะมีตัวยาที่เรียกว่าไกลโกไซด์อยู่นะครับมีน้าําตาลเกาะเช่นซาโปนินต่างๆนะรปรับสมดุลการทํางานของร่างกายนะครับได้แก,เก,ก่เกากีเกากี้ทั้งหวานทั้งเปรี้ยวนะครับนะบแล้วก็มีหล่อหังกล้วยชะเอมเทศและเสกตีนะครับนี่นตัวอย่างอันต่อมาก็คือรสเปรี้ยวกัดเสมหะฟอกเลือดระบายอุจจระธาตุมีตัวยาเป็นกรดอินทรีย์แล้วก็ฟินโนลิกนะครับได้แก่มะขามป้อมสมอไทยกระเจี๊ยบแดง แปดตุ๊กเก่ากี้และเสียนจารถฝาดเป็นฝาดสมานนะครับนะบทำให้ลำไส้บีบตัวน้อยลงในคนที่ปวดท้องท้องมวนตลอดเวลาคนที่เป็นโรคลำไส้แปรปรวนเนี่ยเหมาะที่สุดเพราะว่ามันแปรปรวนแปลว,ว่ามันมาไม่สนใจเวลาใช่ไหมครับนะหลายคนเนี่ยเป็นนะครับอารมณ์ไม่ดีก็เป็นอารมณ์ดีก็เป็นนะครับนะรบหรือไมเกรนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็คือยังไม่รู้สาเหตุ อาจจะทราบว่ามันมีสารมาทํ้ให้หลอดเลือดขยายตัวแล้วก็ปวดตุบๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นั่นก็คือไม่รู้สาเหตุเหมือนเดิมเราจะเห็นว่าโรคไม่รู้สาเหตุทั้งหลายก็คือโรคที่เกิดจากความไม่สมดุลของการทํางานของอวัยวะต่างๆนั่นเองและสมุนไพรเรามีสารสําคัญที่จะเข้าไปทําให้กระบวนการทํางานของอวัยวะทุกอย่างสมดุลกันหมด นั่นหมายถึงว่าคุณภาพชีวิตเราจะยกระดับขึ้นมาทันทีอาการต่างๆที่รบกวนอยู่นะครับความทุกข์ทรมานที่บันทอนชีวิตเราอยู่นั้นจะดีขึ้นเสมอเลยองค์การอารามัยโลกแนะนําให้เราได้ปรึกษาเคมีจากธัญญพืชนะครับอย่างน้อยวันละ500กรัมหรือครึ่งกิโลหลายคนบอกผักผลไม้ให้ปีมากเลยฉันกินแตงโมครึ่งโลสบายบือเลยทุเรียนครึ่งโลอย่า เขาจำกัดว no. be ่าใน500อเนี่ยเป็นผลไม้ห้ามเกิน200กรัมนะคะเพราะฉะนั้นจะไปกินแตงโมครึ่งกิโลได้ไหมไม่ได so ้ครับที่เหลือต้องเป็นผักใบหรือผลิสมุนไพรนะครับนั่นหลายคนจะขี้โกงองค์การอนามัยโลกฉันจะกินสับปะรดหวานๆช่ำๆสักครึ่งลูกก็ปาก็ไปครึ่งโลเพราะฉะนั้นองค์การอนามัยโลกแนะนำมาฉันทำตามแล้วไงดีไหมครับ